สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ ก็ช่วงนี้มันฝนตกมันนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องไข้ด้วย คอกก็จะชื้น นี่ถ้าได้ตัดหญ้าแก่ๆขว้างจะดีขนาดไหน ควายมันจะได้มีที่เล็ม หญ้าแก่มันใครเล็มครับ แต่ว่าควายผมป่วยเป็นไข้ครับตัวหนึ่ง ควายลูกแม่มองแม่เมี่ยง ฝนตกติดกัน หลายวันแล้วครับ ควายมันก็จะกิน ที่ที่มันหมดเป็นโม่งเป็นโม่งหญ้ามันจะ แตกใบใหม่ครับ แต่ว่าหญ้าเก่ามันนี่มันเป็น หญ้าแก่มันนี่มันเป็นออกเม็ดมันก็เลยบ่กินที่เก่า มันบ่ค่อยเล็มมันแก่ มันก็จะเล็มก็ตีมันกินเป็นโม่งเป็นโม่งนี่นะ ถ้าเราตัดออกมันจะดีอยู่ มันได้อยู่มาครับ เลือกครบขนาดนักนะควายปูนะ นะ ไหลแมงนะ ก็ยังพร้อมอยู่ มันมาลำเด้อ เดือนหน้าควายก็จะเริ่มทยอยเกิดครับ แถวนี้มัน กัด เล็มหญ้าเป็นม่งเป็นม่งนั่นเนี่ย แต่ว่ามันกิน มันมากินพร้อมกันหมดนะ มันแค่เล็มออกกำน้อยกำน้อยครับเนี่ย น่าจะไม่นุ่นคนนี้เรากินอะ ถ้ามันกินจี้ได้เนี่ย เวลาฝนลงมาหญ้ามันก็จะปงใบใหม่มันก็จะกินต่อมันชอบ แต่ที่นี่มันบ่ค่อยเล็มครับ เป็นเม็ด แต่ถ้าฝนลงมาแต้ๆมันก็น่าจะกินกันอยู่มันบ่มีที่เล็มละ นี่ก็ผอมครับเนี่ย ลูกจะเกิดโอ๊ย ลูกตัวนี้ในต้องนี่เป็นลูกไอ้ขุนครับตอนนี้นะ สังเกตดูดแม่หมดเลย แต่ว่าคงจะตัวใหญ่อยู่ ไม่ได้มาอยู่เลี้ยงนะครับ ตรงนั้น นี่ก็ลูกไอ้ขุนอยู่ในต้องเหมือนกันตัวนี้ นี่นะ เดี๋ยว ช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วฝนก็จะเริ่มหนักขึ้น ถ้าประมาณสิงหากันยาครับแถวนี้จะเต็มไปด้วยน้ำครับ ก็จะหน้านาอยู่ แถวนี้แหละ คงจะได้ตัดหญ้าเอาขวางก่อนอันนี้ไถมาได้ครับ มา เนาะ ลูกตัวแรกของไอ้ขุน กองยาไทยไปละก็อ้วนอยู่ แต่มาถึงกับอ้วนแบบอ้วนลำเพราะว่าอาหารการกินมันไม่จำกัดเนาะ มันมองกินอยู่นะ เวลามันเบิกออกกำน้อยกำน้อยก็ยังดีนะนี่ก็มันมากินมาเล็มเลยครับตัว มันเสียพื้นที่ครับ แต่ว่ามันจะได้อย่างคือได้เม็ดหญ้ามา ตัวนี้ครับป่วยแต่ว่า แต่ว่ามันมันจีจี้เลยนะก้าวขานี่บออกเลยครับ คนละเรื่องเลยแต่ว่าดีขึ้นมาน้อยหนึ่ง มาถึงกับหายขาดนะ แตงดังไปด้วยแต่ว่า มันบ่แป้แห้งครับ มันยังไงบ่ตึกเถอะ มันลำบากตอนฉีดยานี่แหละตอนเราดูแลตอนมันป่วยนี่แหละ จิ้มเข็มเข้าไปมันก็ สะบัดหนีไง มันบ่ได้ล็อกคอ ถ้ามีสายดังเอาแก้มสายดังไว้ ล็อกตัวไว้อยู่แล้วครับ แต่ถ้ามันบ่มีสายดังนี่ลำบากครับถึงจะเป็นแค่ควายตัวน้อยๆที่กระจังตัวนี้แหงมันนัก แล้วก็คงจะได้แต่งดังกันอยู่ ทยอยแต่งดังไป ไอ้นี่มันบอกอุกก็ควายเล็มตลอดนะ เพิ่งก็ต่อกวนขนาดนักเลย ก็กล้าเข้า ยิ่งฝนตกก็ยิ่งยาวเร็วครับ น้ำมันยังบ่มีแต่นะ กล้านี่ยาวละ แพงโกลา ฝนมาเอามาตันครับ กินหญ้าแกงหางครับ อันนี้คือสัญญาณที่ว่ามันอาการดีขึ้นเนาะ แต่ว่าแมลงผมมาครับ มาฉีดยาพอดี แม่หันอาการตั้งแต่ตอนเช้าละ ตอนเช้าตอนปล่อยเอาคอกเนาะมันจะพอ พอว่าแต่ละตัวเดินออกมาเป็นจะได้พ่อง อาการ มันจะหันกวนกวนครับ ความชินตาเนาะ แล้วบางวันอะ วันไหนที่มันป่วยมีการป่วยเกิดขึ้นเนี่ย มันจะหันชัดเลยว่ามันเดินจ้า บ่ตันหมู่ครับ อันนี้สันนิษฐานไว้เลยว่ามัน ป่วยครับ เขาก็ไปเช็ค เช็คหูดังมันแห้ง ปลายใบหูเย็นครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นไข้แน่นอนครับ ถ้าไปจับตัวมันนี่จะห้อน ห้อนเหมือนเขาเป็นไข้เลย นี่มันก็ล่าเริงนะ ขยับหู แกว่งหาง เดินก็มีชีวิตชีวาขึ้น แต่ว่ามันบ่ค่อยเล็มเลย ตอนแมลงที่ผมมาพอ เพิ่นหันตอนเช้าแต่ว่าปรึกษากัน แต่มันบ่ได้บอกผมแต่ว่า เออ มันก็คงบ่เป็นหยังนะ แต่ว่าแม่ผม หันอาการนะ แมลง เช็คแมลงแหม มันบ่ใจนะครับ ปกติมันเป็นควายที่ รวดเร็วนะ มันบ่ค่อยเชื่องช้า เวลาเดิน เวลาเราเข้าไปหาเนี่ย มันจะห่วงตัว บ่ค่อยให้ยุบ มันเป็นควายที่เกิดจากที่อื่นมาเนาะ เราบ่ได้สัมผัส ตั้งแต่น้อย แต่ว่ายุบยังพอได้อยู่ บ่ซัวครับ แต่ว่ามันแห่น้อยบ่ได้ นี่ลูกของแม่มองนะ ความสูงนี่ใกล้เคียงกันแล้ว แต่ว่าตัวนี่ยังบ่เท่ากันเด้อ แต่ว่าน้องมันก็มาดีนะ ลูกของไอ้ขุนนะ ผมก็พนันกันไว้ละ <laughs> ว่าแม่มองผสมไปแล้วครับ เขาก็บ่เชื่อเนาะว่าเออแม่มองมันผสมตอนไหน เขาบ่รู้ คนเลี้ยง หลวงพ่อผมเป็นคนเลี้ยง บางทีเขาปล่อยละปล่อยขว้างเนาะ ไอ้ขุนนี่มันขึ้นแบบ ขึ้นแค่เตื้อเดียว มันบ่ได้ มันเป็นควายที่แบบ เป็นควายเวลาติดสัดอะ บ่สวกเลย ผมรับประกันเลยบ่มีการสวก บ่มีการฮึดฮัดใส่เจ้าของ บ่มีการจะมา ดึงเจือก ตอนเขามัดในคอกนะบ่มีการดึงเจือกบ่มีการโวยวาย จะเป็นควายปู้ที่ติดสัดแบบนิ่งๆครับ มันจะมีฮ้องอยู่แฮ่แฮ่นี่นะมันจะมีฮ้องอยู่แต่ผมรับประกันเลยว่ามันบ่มีการ ที่จะมา ฮึดฮัดใส่เจ้าของครับบ่มีเลย ผสมของผมไป สามสี่ตัวเนี่ย บ่มีการจะมา ฟึดฟัด แปลงตาขวางใส่เจ้าของบ่มีเลยครับ อันนี้ยอมรับเลยว่านิสัยตรงนี้มันดี ดีถึงดีมากเลย แต่ว่าตอนควายน้อยเกิดออกมาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีไล่มีหยังกันอยู่เพราะว่า บางควายน้อยบางตัวมันจังไปต้อยก้นมัน แล้วบ่ค่อยต้อยแม่อันนี้จากที่ผมสังเกตนะมันก็จะคอยไล่ ไล่ให้ควายน้อยไปอยู่กับแม่ ตามสัญชาตญาณครับ ถ้าบ่ไล่ปุ๊บบางทีอ่ะมันจะจำแม่มันบ่ได้แล้วมันจะเตลิดไปเลยนะควายน้อย เจอก็ไปนอนลบอยู่ไปเลยแหละ เลือกตอม อย่างงัวน้อยมันเนี่ย มันแยกมาอยู่ให้ตีหนึ่งนี่ มันบ่ยอมไปชอบกินต้อยแม่มันเนี่ย มันจังหลงครับถ้าครับเดินไกลๆอ่ะ แต่อันนี้มันอยู่ในสวนเนาะเลี้ยงอยู่ในสวน แต่ควายปู้ตัวนี้เรื่องการ จับสัตว์การติดสัตว์นี่อันนี้ ดีมากๆครับ ตีตรงแค่ตอน กรอกยาถ่ายตอนฉีดยาถ่ายอย่างนี้ครับ จะลำบากหน่อยฉีดวัคซีนอย่างนี้เพราะมัน กลัวเข็มเป็นควายที่กลัวเข็มเวลาเราสัมผัส ตอนจะฉีดยานี่ <laughs> รู้เลยว่ามันกลัวเข็ม <laughs> มันก็เป็นหลายๆตัวครับของผม อย่างแม่นนก็กลัวอยู่เพราะว่ามันมามันโดนฉีดหลาย มันเป็นพวก เหามา เป็นเหาเป็นเห็บมา อะไรสามตัวนี่มันอยู่ในหมู่ ตัวที่หันหน้ามานี่เป็นลูกของวันดีนะ แต่ละตัวก็จะคนละทรงครับ <coughs> ไหน ตัวนี้ลูกวันดีเลือดจะสูงหน่อย ไอตัวนี้เกิดก่อนเปิ้นไหลไปก็เป็นตัวทั้งหลังนั่น สามเกลอ ก็อ้วนตามสภาพงัวน้อยครับ ตัวนี้เริ่มยานมมาคืนละเพราะว่าแม่มันผอมนัก ก็ช่วยให้แม่มันได้รับพักผ่อนผ่องตอนกลางคืน ผมจะเริ่มจากยานมมาคืนครับเมื่อวานนี้ปล่อยมันกินตามสบาย มันจะกินอยู่ประมาณรอบสองรอบนี่แหละ นี่เป็นลูกของแม่นายครับนี่ ลูกไอ้อินทั้งหมดเลย นี่แหละสามตัวนี่แหละ สามนมครับ ผมมีตัวแม่สักตัว <coughs> ตัวที่เป็นเลือดบามันหนักน้อยก็จะ ทรงคล้ายๆกัน ส่วนตัวนี้จะเลือดจะไปตั้งชาโลเล่ครับ แม่มันไปตั้งชาโลเล่ จะได้เลือดแม่มานัก ไปไปอยู่ใต้หมูเพิ่นไป เร็ว นี่ก็หญ้า สูงขนาด ปล่อย ให้ควายลงไปกินมันมากินอะ แดดก็บ่มีครับถ้ามีแดดนี่ตัดตากแดดแล้วก็เอาไปใส่ในคอกมันกินแตนเพียงแห้งได้อยู่ เพียงแห้งก็หมดแล้วครับ เหลืออยู่น้อยเดียว เอาไว้ให้สำหรับ งัวควายที่กำลังจะเกิดมา